ทายนิสัย ผู้หญิง ที่เกิดราศีมังกร ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม ถึง 20 มกราคม สาวที่คิดว่าโลกนี้กำลังเฝ้าดูเธอผ่านกระจกที่ห้อมล้อมไปด้วยกลีบกุหลาบ เธอชอบที่จะคิดว่าคนอื่นคิดหรือพูดถึงเธอไปในทางที่ดีเสมอ เธอจะผิดหวังเสียใจเสมอที่รู้ว่ามันไม่เป็นเช่นนั้น สิ่งที่เธอคิดนั้นมันไม่จริงเสียเลย เธอเป็นคนวาดฝันชีวิตของเธอไว้อย่างสวยหรู เธอคิดว่าสิ่งดีๆเท่านั้นที่จะเกิดขึ้นกับเธอ ดังนั้นเธอจะเตรียมพร้อมเสมอและทำอะไรที่เป็นระบบระเบียบ ตอนไม่มีแฟน เธอก็จะยุ่งอยู่กับตัวเองแทน สาวที่ดูแบบธรรมดานี่เอง สามารถผลักดันตัวเองให้ทำอะไรสำเร็จได้ดังเป้าหมายได้เหมือนกัน มักจะมีคนที่มีลักษณะเด่น จะว่าแปลกก็ไม่เชิง บางครั้งก็มีลักษณะที่ขัดกันเองในตัวบ่อยครั้ง เธอระวังตัวในการคบเพื่อนชายมาก เธอคิดอย่างกับว่าเธอเป็นคอมพิวเตอร์และกำลังเก็บข้อมูลของเขาตั้งแต่เด็กจนโตเลยทีเดียว หากเธอเจอปัญหาใดๆ เธอก็สามารถแก้ไขปัญหานั้นๆได้ดี และในขณะเดียวกันก็สามารถแสดงให้คนรอบข้าง เธอเห็นว่าเธอเป็นคนที่มีความสามารถมากคนหนึ่ง เห็นเป็นสาวแปลกๆแบบเนี้ย เธอสามารถแก้ไขปัญหาแบบโลกแตกได้ดีกว่าราศีอื่นๆทั้งหมดใน 12 ราศีเลยทีเดียวเชียวนะครับ เมื่อเธอคิดว่าจะทำอะไรก็ไม่มีใครหน้าไหนที่จะหยุดเธอได้ เด็ดขาด สาวราศีนี้ 10 คนอาจมี 10 ลักษณะที่มีความแตกต่างกันได้ คุณอาจเห็นสาวราศีนี้ดิ้นแบบสุดเหวี่ยง หรือแต่งตัวเฉมๆ หรือเป็นพวกแว่นหนาเตอะก็ได้ เธออาจเป็นสาวสังคมแสนเปรี้ยว ที่ใครๆก็หมายปอง หรืออาจเป็นคนเงียบๆ ที่ไม่ชอบเข้าสังคมเลยด้วยซ้ำ หากเธอต้องการชนะใจใครสักคน เธอจะมีวิธีของเธอเอง หากเธอเลือกคุณ คุณต้องทำให้เธอภูมิใจในตัวคุณกับคำว่าความรัก ไม่สำคัญเท่ากับคำที่เธอคิดก็คือการแต่งงาน สิ่งที่สำคัญเป็นเป้าหมายในชีวิตของเธอคือ มั่นคง ปลอดภัย ในสายตาคนอื่นในสังคม เธอจะต้องมีความมั่นคง เธอจะจัดระเบียบชีวิตและสังคมอย่างระเบียบเรียบร้อยเป็นระบบ เธอเป็นคนประเภทศิลปินหรือ artistic และ realistic หรือมีเหตุผล ดังนั้นหากคุณไม่ใช่พวก nobody หรือ nothing ก็ไม่มีหวัง เพราะเธอเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานและชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เธอเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องของความรัก เธอไม่เชื่อเรื่องรัก แบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรือรักแบบชั่วครั้งชั่วคราวเธอเป็นคนหยิ่งดังนั้นหากเจอสาวราศีนี้มาจากครอบครัวยากจนหรือฐานะธรรมดาก็รับรองได้เลยว่าเธอจะแสดงตัวเหมือนลูกผู้ดีตระกูลดีแน่นอนย่อมมีข้อยกเว้นเหมือนกันเธออาจดูสบายสบายแต่เป็นแบบเก๊กท่าไว้เธออยากให้ใครๆเห็นเธอว่าเธอเป็นคนมั่นใจและมั่นคงถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนแบบมีลักษณะผสมและอารมณ์หลายแบบก็ตามทีเถอะครับ หากเธอโกรธคุณดูออกได้ทันทีว่าโกรธและเธอโกรธได้นานจริงๆเลยคุณไม่มีทางได้เวลาของเธอทั้งหมดเพราะเธอชอบทำงานและใช้เวลาส่วนหนึ่งเข้าสังคมคุณอาจเห็นสาวราศีนี้เป็นพวกอาสาสมัครก็เป็นไปได้ครับ เธอเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมชั้นสูงเธอเป็นคนโรแมนติกและมองเห็นโลกแบบนามธรรมแต่การที่มีฐานะไม่มั่นคงหรือไม่รวยไม่ใช่ความฝันของเธอแน่นอนความฝันและจินตนาการของเธอต้องเป็นไปได้เพราะคำว่าพลาดไม่มีอยู่ในแผนงานของเธอเธอไม่ฝันเพ้อเจ้อดังนั้นไม่ว่าเธอจะเริ่มจากจุดต่ำหรือจุดที่สูงตอนจบเธอจะต้องทำทุกอย่างให้แน่ใจว่าเธอจะอยู่ในจุดที่สูงที่สุดและดีที่สุด เธอจะไม่สามารถแสดงความปรารถนาออกมาอย่างโจ่งแจ้งเธอจะแสดงออกมาว่าเธอพอใจกับชีวิตและสภาวะในปัจจุบันเมื่อไหร่คุณมองไปดูเธออีกครั้งเธอก็ก้าวหน้าไปอีกหนึ่งขั้นอย่างช้าๆและมีความมั่นคงหากเธอเป็นคนรักของคุณให้กำลังใจสนับสนุนเธอหัวใจเข้าใจเธอเธอหัวแข็งแต่ก็ฟังคนอื่นเธออาจจะดูเหมือนผู้หญิงที่มีความบอบบางแต่คุณหารู้ไหมว่าเธอสามารถที่จะตรึงคุณแบบอยู่หมัดได้ด้วยมนต์เสน่ห์ของเธอแบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียวเชียวครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนิสัยของคนที่เกิด ราศีมังกรเป็นนิสัยของผู้หญิงนะครับ <laughs>